สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TAT Talk นะครับ ความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการเทรดมาเสิร์ฟเพื่อนๆ เป็นประจำเช่นเคยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ผมเอาเรื่องเกี่ยวกับการเทรดตาม Signal หรือการเทรดตามโพยนั่นแหละทำไมการเทรดตามเขาถึงเป็นอันตรายได้ เขาก็โชว์ว่าเขาเทรดดีเทรดเก่งเทรดรวย แต่ทำไมเราไม่ควรทำตามเขา หัวข้อวันนี้มาเจอกันนะครับในเรื่อง Signal Trap นั่นเอง หากใครกำลังมองหาโบรกเกอร์ดีๆอยู่นะครับ IC Market Broker สัญชาติออสเตรเลีย มาตรฐานระดับโลกเลยนะครับ ผมใช้มาปีที่ สิบ แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้จัก IC Market เข้าไปชมใน playlist ชื่อโบรกเกอร์นะครับ ผมทำรายละเอียดเอาไว้ละเอียดเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆไปดูเป็นความรู้เอาไว้ก็ได้ มีความรู้เกี่ยวกับตลาด Forex เบื้องหลังการทำงานของมันบัญชีต่างๆทำงานยังไง ดูเป็นความรู้เอาไว้ไม่เสียหลายแน่นอน ไม่สมัครไม่เป็นไรเลย แต่ถ้าใครสนใจ IC Market ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับถ้าใครสมัครจากลิงก์ใต้คลิปของผมนะครับ ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องช่องทางหนึ่ง ผมมีวิดีโอเอาไว้ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ชื่อกลุ่มว่า Thank you Video ก็เป็นการแชร์เทคนิคการเทรดที่ผมใช้ Time Frame สิบห้า นาที Time Frame เอช วัน มีอยู่ด้วยกัน สาม ซีซั่นให้เพื่อนๆดูไม้ต่อไม้เลยว่าคิดยังไงวางแผนยังไงนะครับทำยังไงให้การเทรดของเราเป็นระบบ เพื่อนๆดูเอาไปต่อยอดเป็นระบบของตัวเองกันนะ อย่าลืมนะครับ ถ้าสมัครแล้วทักมาบอกผมเดี๋ยวดึงเข้ากลุ่ม Thank you Video นะครับก่อนอื่นเลยเพื่อนๆเคยเป็นแบบนี้กันไหม เวลาที่เราอยู่ในกลุ่มแชทกลุ่ม ไลน์ เนี่ยเราก็รอโค้ชรออาจารย์ พิมพ์บอกว่าอ้าว buy เลยนะครับเป้าร้อยจุดนะ จากจุดนี้เราก็เข้าไปโดยที่ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ซึ่งผลออกมาบางครั้งก็ได้ บางครั้งก็เจ๊ง แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เราเริ่มที่จะคิดเองไม่เป็น อันนี้ต่างหากที่สำคัญ เหมือนลูกนกที่คอยให้แม่หาอาหารมาป้อนใส่ปากให้อะเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเลยดีกว่าว่าทำไมการเทรดตามโพยตาม signal เนี่ยเขาถือว่ามันเป็นกับดักที่อันตรายที่สุดในการเทรดและ และทำไมถ้าเราอยากอยู่รอดเราควรต้องเลิกมัน จะเป็นยังไงเข้าไปฟังกันเลยนะครับ โพยคืออะไรก่อนทำไมมันถึงดึงดูดใจทำให้เราเนี่ยไปทำตามได้จริงๆมันคือ signal อย่างที่เรารู้จักกันนะเนาะผมตั้งชื่อให้มันเป็นภาษาไทยแล้วก็พูดง่ายๆว่าโพยก็แล้วกันนะครับโพยก็คือสัญญาณการเทรดจากคนอื่นไม่ว่าจะเป็นที่ได้รับจากกลุ่ม ไลน์ บางคนไปเข้ากลุ่ม Telegram บางคนไปเข้า Discord ของโค้ชคนนั้นคนนี้บางทีก็ดูจากเพจ Facebook หรือบางคนก็เสพทาง YouTube นะครับหรือแม้แต่เพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันในออฟฟิศเนี่ยบอกเอ้ยซื้อทองสิซื้อทองหรือยังซึ่งเราคงเคยเจอโพยมาในหลากหลายรูปแบบนะบางคนก็บอกว่าอ้าวซื้อเลยน่าจะขึ้นแล้วนะบางคนก็เอ้ยแถมให้ด้วยเข้าตรงนี้ stop loss ตรงนี้ ที พี ตรงนี้หรือบางคนก็บอกว่าซื้อ อี ยู สิ อี ยู กำลังขึ้นเลยบอกแค่นี้ไม่ได้บอกจุดเข้าจุดออกจุด stop loss มันมาหลากหลายรูปแบบมากๆเลย แต่สิ่งที่สำคัญคือทำไมมันถึงดึงดูดใจเราให้เราเนี่ยไปทำตาม สิ่งหนึ่งที่มันมีเหมือนกันทุกๆ signal เลยก็คือมันง่าย แล้วมันก็สบายที่จะทำตามดี เพราะอะไร เพราะคนเหล่านั้นเนี่ยเราเชื่อว่าเขาต้องคิดมาดีแล้ว เขาคิดแทนให้เรา เราไม่ต้องทำอะไรเราทำตามอย่างเดียวแล้วรวยตามอย่างเดียว ซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ชอบอยู่แล้ว เพราะว่าเรามักจะหาทางง่าย หาทางลัดอยู่เสมอ อันนี้เป็นนกลไกของสมองอยู่แล้วเนาะ ใครบ้างชอบลำบาก ใครบ้างชอบทำอะไรยากๆไม่มีเนาะ จริงๆในทางจิตวิทยาเนี่ยมันเรียกตรงนี้ว่า herd behavior หรือว่าการทำตามพฤติกรรมฝูงชนนั่นเอง จะเรียกว่าจิตวิทยามวลชนพาไปก็ได้ ผมเคยทำเรื่อง herd ให้เพื่อนๆฟังแล้วเนาะ มันคือความรู้สึกว่าเวลาที่เราทำอะไรเหมือนๆกับคนอื่นเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราปลอดภัย เราทำสิ่งที่ถูกต้องเราก็มักจะได้ยินคำพูดประมาณนี้ก็เอาเลย เอาตามเขานั่นแหละ คนนั้นเขายังเอาเลย คนนั้นเขายังเข้าออเดอร์เลย หรือในบางครั้งก็ได้ยินคำว่าคนในกลุ่มเนี่ยเข้าตามกันทั้งนั้นเลย ระวังไม่เข้าเดี๋ยวตกรถอยู่คนเดียว หรือบางทีก็ตามกูรูคนนี้แม่นมาก เอาเลย ทำตามเลยพวกเรา แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ตลาดเนี่ยให้รางวัลกับคนกลุ่มน้อยอยู่เสมอ ในการเทรดก็เช่นกัน ใครทำตามอะไรตามฝูงชน เราก็จะกลายเป็นคนกลุ่มใหญ่ ซึ่งคนกลุ่มใหญ่ผิดหวังจากตลาดกันทั้งนั้น หรือเขาบอกอีกอย่างว่าตลาดเนี่ยไม่เคยให้รางวัลกับฝูงชนหรอกเนาะ แต่หลายๆคนก็คงค้านว่าอ้าวก็เทรดตามคนส่วนใหญ่แล้วมันมีปัญหาอะไรล่ะ ก็คนส่วนใหญ่เขาก็ยังทำกันอยู่เนาะ มันจะมีอยู่สามปัญหาใหญ่ๆของคนที่ชอบตาม signal ชอบเทรดตามโพยเนี่ยก็คืออันแรกเลย เราจะไม่เข้าใจเหตุผลเรารู้ไหมว่าสิ่งที่เรากำลังเข้าอยู่เนี่ยอ้างอิงทฤษฎีอะไร อ้างอิงระบบอะไร ไม้ที่เราเพิ่งออกออเดอร์ตามเข้าไปเนี่ยเนาะ structure เป็นยังไง higher high higher low มาหรือยัง หรือว่า liquidity มันคืออะไร หรือว่าข่าวที่มันออกมาเป็นยังไง order flow เป็นยังไง หรือแม้กระทั่งความรู้สึกของคนโพสต์ตอนนั้นเขารู้สึกยังไง ทำไมเขาถึงโพสต์ signal แบบนั้น จะบอกว่าเราก็แทบจะไม่มีทางรู้เลยนะว่าเขาคิดยังไง เขาออกแบบระบบยังไงซึ่งเมื่อไหร่ที่เราไม่รู้ว่าไม้เนี่ยเราเข้าเพราะอะไร เขาบอกว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันไม่ได้เรียกว่าการเทรดหรอก มันเป็นแค่การกดตามชาวบ้าน กดปุ่มตามชาวบ้านไปแค่นั้นแหละ แล้วเวลาถูกเป็นไงครับ ดีใจเอาไปโชว์อวดคนนั้นคนนี้ แต่เมื่อไหร่ที่ผิดถามว่าเรารู้ไหมว่าสิ่งที่เราทำผิดไปเนี่ยมันผิดเพราะอะไร ก็ไม่รู้อีกนะครับ ไม่ว่าจะได้หรือจะเสีย ไม่รู้เลยว่าเราได้แล้วเราเสียเพราะอะไร สิ่งนี้แหละเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่อันตราย และก็เป็นปัญหาอันดับแรกเลยที่เราเทรดตามโพย ข้อสองที่จะตามมาเราก็จะไม่มีระบบของตัวเองสักที เราไม่มี edge ของตัวเองสักที ซึ่งคำว่า edge เนี่ยมันแปลความหมายว่าเป็นความได้เปรียบเชิงสถิติเนาะ ถ้าเราทำตามโพยแล้วได้กำไรเนี่ย ถามหน่อยว่า edge เนี่ยเป็นของใคร ของเราหรือเปล่า ไม่ใช่แน่นอน มันก็เป็นของคนที่ให้โพยนั่นแหละ ไม่ใช่เรา และมีหนำซ้ำเราอาจไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าตัว edge ที่เขาให้เราแชร์เราเนี่ยเขามีอยู่จริงไหมหรือว่าจริงๆมันก็แค่ฟลุกเหมือนกัน หรือต่อให้เขามี edge จริง เราทำตามไป เราก็อาจจะทำตามเขาไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเราก็จะทำลายออเดอร์ของเราด้วยการออกก่อนบ้าง หรือไม่ก็เข้าเร็วไปบ้าง เข้าช้าไปบ้าง หรือว่าเมื่อแพ้เราก็ไปเพิ่ม lot เบิ้ล lot เราก็ไม่สนใจอีกว่าเขา money management ยังไง นอกจากการที่เราตามคนที่ไม่รู้ว่าเขามี edge จริงหรือเปล่าเนี่ย เราเองก็ไม่มี edge ด้วยในการเทรดตามโพยเนี่ยเนาะ และปัญหาที่ตามมาต่อเนื่องก็คือ ถามหาเรื่องการพัฒนาเนี่ยไม่ต้องมาคุยด้วยเลย เพราะเราจะไม่มีทางพัฒนามันได้แน่ ลองคิดดูวันนี้ถ้าเราทำตามเขาแล้วเราได้เงินมาเดือนกว่าๆแล้วทำตามคนนี้กำไรตลอดเลยหนึ่งเดือนที่ผ่านมา พอเดือนถัดมาเขาหายไป ถามตัวเองดูซิว่าแล้วเราจะทำยังไง ในเมื่อเรายังเทรดเองไม่ได้ เรายังทำกำไรด้วยตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำและนี่ก็เป็นสัญญาณอันตราย อีกตัวหนึ่งที่เราควรให้ความสำคัญ เพราะการเทรดเนี่ยมันคือทักษะ ทักษะมันต้องเกิดจากการฝึกเอง ผิดเอง พลาดเอง ล้มเอง คิดเอง เอากลับไปทำใหม่เอง การเกิดวนลูปแบบนี้มันจะเกิดทักษะ มันเกิดประสบการณ์ขึ้นกับตัวเรา ไม่ใช่การทำตามเขาแน่นอน เพื่อนๆลองคิดดูก็ได้ว่าไม่มีนักกีฬามืออาชีพคนไหนเนาะที่จะเก่งขึ้นจากการนั่งมองดู professional เล่น ถูกไหมอย่างเราไปเล่นสนุกเกอร์เนี่ย เราเห็นเขาตีสนุกอยู่ใน Crucible Theatre ประเทศอังกฤษเนี่ยนะ นั่งดูทั้งวันทั้งคืนเลยถามว่าเราตีสนุกเก่งขึ้นไหม หรือฟุตบอลเนี่ยที่ผมชอบเนี่ยนะ นั่งดูอย่างเดียวมันไม่ทำให้ผมเก่งขึ้นแน่นอน ถ้าเรายังไม่ลงมือทำเอง ไม่ได้ฝึกเอง ดังนั้นการเทรดก็เช่นกันนะครับ เรานั่งดูเขาทำตามเขาไปวันๆ ทักษะมันไม่เกิดขึ้นกับเรา การพัฒนาก็ย่อมไม่เกิดขึ้นเช่นกัน และการทำตามโพยเนี่ยทำไมมันถึงทำให้เราพังเร็วกว่าเดิม อันดับแรกเลย เราจะ overtrade ได้ง่ายมากๆเลย เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้คิดระบบเอง ไม่ได้วิเคราะห์เอง เราก็จะไม่มี limit ของระบบของเรา พอเห็นโพยเราก็เข้าเลย เราไม่ได้สนใจอย่างอื่น ไม่ได้สนใจระบบของเรา ไม่ได้สนใจภาพรวมตลาด แล้วเราก็เทรดตามเขาไปเรื่อยๆ เขาอาจจะเทรดวันหนึ่งสิบไม้ สิบห้า ไม้ เราก็เข้าตามเขาไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่รู้ว่า risk โดยรวมของตัวเองเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่ มันก็นำไปสู่การ overtrade ได้ง่ายมากๆเลย อย่างที่สอง พอร์ตพังเร็วเพราะเราไม่เคารพ risk management risk management เนี่ยต้องมาจากความเชื่อมั่นในระบบของตัวเราเองเนาะว่าเราเคย back test มาเท่านี้แล้ว การใช้ risk เท่านี้ปลอดภัยกับพอร์ตของเรา ปลอดภัยต่อสภาพจิตใจของเราไม่ใหญ่เกินไป แต่ถ้าเราไปเทรดตามโพย อย่างบางคนก็บอกใส่เงินเท่านี้เทรดหนึ่งล็อต เราก็ทำตามเขาเลย โดยที่เราก็ไม่ได้รู้ไม่ได้คำนวณเลยด้วยซ้ำว่าถ้าเสียไม้หนึ่งจะเสียเท่าไหร่ หรือบางทีก็เทรดตามเขาไปพอถึงเวลาเขาให้ถัวเราก็ถัว แต่พอถึงเวลาที่เขาบอกว่าอ้าวจังหวะนี้ต้องเติมเงินรักษาพอร์ต เรากลับไม่มีเหมือนเขา เห็นไหมว่า risk management มันไม่เหมือนกันเนาะ คนเขาอาจจะไม่ได้ใส่เงินทั้งหมดไว้ในพอร์ตพอร์ตเดียวก็ได้ เขาอาจจะมีเงินเอาไว้เติม อันนั้นก็เป็นวิธี risk management ของเขา ซึ่งเขาอาจจะออกแบบมาก่อน แต่เราไม่ได้ออกแบบ แต่เราทำตามเขา อันนี้เราก็ซวยอยู่ฝั่งเดียวเนาะ สุดท้ายก็โดนลากจนหมดพอร์ต ในขณะที่โค้ชเติมเงินแล้ว อ้าว ราคาวิ่งกลับไปพอดี โค้ชก็บอกว่าเห็นไหม ให้เติมเงินให้ทำตามเขา แล้วจะรอดเหมือนเขา แต่เราตายซะก่อน แล้วอีกอย่างนะครับ มันก็จะไปหลอกสมองของเราด้วยนะครับ เพราะเมื่อไหร่ที่เราได้โพยมาเนี่ย มันก็ตื่นเต้นใช่ไหม มันรู้สึกว่าเหมือนเวลาอาหารละ เวลาจะได้กินอะไรอร่อยๆแล้ว เราก็เลือดลมสูบฉีดขึ้นมาเลยใช่ไหม หรือบางคนก็เอาโพยไปผูกติดกับความรู้สึกกับโพยครั้งก่อน โพยครั้งก่อนได้มา โอ้โห ทีหนึ่งพันเหรียญเลยเว้ย ครั้งนี้โพยมาอีกครั้งหนึ่งเราก็จะรู้สึกตื่นเต้นนะครับ ก็กดตามแล้วก็ลุ้นนะครับ มันเหมือนกับเสพติดโดปามีนที่มันหลั่งมาตอนที่เราได้โพยนะ และการที่เราเสพติดมันบ่อยๆ มันไม่ดีอยู่แล้วนะครับในระยะยาว เพราะเราก็ต้องการเสพมันมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะโดปามีนเนี่ย ถ้าได้เท่าเดิมมันไม่โอเคแล้วนะ มันไม่พอใจแล้ว สมองมันสั่งบอกว่าเฮ้ยคุณต้องลุ้นมากกว่านี้ ใส่หลอตใหญ่มากกว่านี้ เพื่อได้โดปามีนที่มากกว่านี้ และสุดท้ายเมื่อไหร่ผิดทางพอร์ตเราก็พังก็เจ๊งไป อันนี้ก็เรียกว่าเหมือนคนเสพติดโพยอะเนาะ อารมณ์คล้ายๆคนเสพติดหวยอะวันที่หนึ่งวันที่สิบหกไม่ต้องทำอะไรเนาะ นั่งฟังนั่งดูลุ้นหวยอยู่นั่นแหละ ใครเล่นหวยอย่าด่ากันนะ <laughs> และบทเรียนอันนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะเป็นเวลาที่เราเข้าสู่ตลาดแล้วเราก็เทรดตามโพยนะครับ เรามักจะเจอแบบเนี้ย ตอนแรกเราก็เข้าไปในห้อง Signal ซึ่งห้องนี้ช่วงแรกๆก็โชว์กำไรดีนะครับ เวลาคนเข้ามาโอ้โค้ชคนนี้แม่นจังก็ไปชวนคนนู้นคนนี้มาโชว์กำไรคนเข้ามาเยอะๆเข้า สักพักเริ่มไม่หวานเหมือนตอนต้นแล้วเว้ย โค้ชเริ่มพาขาดทุนขาดทุนไปเรื่อยๆนะครับ แต่เราเหล่าเทรดเดอร์สาวกเราก็ยังเชื่อภาพจำภาพแรกๆที่เขาพาเทรดกำไร เราก็ยังเทรดตามเขาจนพาเราดอดาวหนักๆ สักพักโค้ชก็เริ่มหายนะครับ สัญญาณในห้องก็เริ่มเงียบ เหลือแต่สมาชิกพูดคุยกันเอง แล้วสุดท้ายก็จะมีกูรูท่านใหม่เป็นสมาชิกในห้องนั่นแหละ พาเทรดอย่างนู้นอย่างนี้ ซึ่งสุดท้ายจบเป็นไงครับ ผมก็อยู่มาหลายห้องแล้วนะ ศพไม่สวยสักห้องเลยนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็เคยผ่านประสบการณ์แบบนี้มาก่อนทั้งนั้น คราวนี้รู้แล้วแหละว่าการเทรดตามโพยมันไม่ดี แต่ประเด็นคือแล้วเราควรทำยังไง จริงๆตัวผมเองไม่ได้บอกว่าห้ามดูห้ามตาม หรือว่าศึกษาไอเดียของคนอื่นเลยนะ แต่ว่าสิ่งที่เราเนี่ยต้องทำก็คือเราเปลี่ยนจากการที่ดูแต่ signal เขาเทรดตามเขามาเป็นศึกษาว่าเขามีแนวคิดยังไง แล้วก็เอามาคิดเป็นระบบของเราเอง ขั้นตอนที่แนะนำนะครับมีอยู่ด้วยกัน ห้า ขั้นตอน อันดับแรก หยุดก่อนเลย หยุดเอาเงินจริงไปเทรดตามโพยทันทีที่เราเห็นสัญญาณจากห้องคนโน้นคนนี้นะครับ เราเข้าไปดูเข้าไปศึกษาได้ แต่ให้ดูเพื่อเรียนรู้ไม่ใช่ดูเพื่อเอามากดออเดอร์ตาม ไม่งั้นเราจะไม่สามารถหนีจาก loop ที่ผมเล่ามาก่อนหน้านี้ได้เลยเนาะขั้นตอนที่ สอง สร้างกฎสร้างระบบของตัวเอง เมื่อไรเราควรเข้า เมื่อไรเราควรออก เราต้องเสี่ยงกี่เปอร์เซ็นต์ต่อไม้ วันหนึ่งเราเทรดได้ไม่เกินกี่ไม้ วิธีการเข้าออกพวกนี้เขียนออกมาให้ชัดๆ ยิ่งชัดยิ่ง rigid เท่าไหร่ยิ่งดี การสร้างระบบเพื่อนๆสามารถไปดูได้ในไลฟ์ของผม ผมทำวิธีการสร้างระบบตั้งแต่นับศูนย์เลยด้วยซ้ำนะครับ ขั้นตอนที่ สาม ได้ระบบมาแล้วทำการ back test อย่างน้อยเท่าไหร่ ผมให้ Magic Number ครับ หนึ่งร้อย ไม้ ให้มันรู้ว่าระบบของเราสถิติของเรามันสามารถทำกำไรได้ไหม Win rate เป็นยังไง Risk reward เท่าไหร่ หรือว่า Max Drawdown จะเป็นเท่าไหร่ สาม ตัวนี้เพื่อนๆต้องมี ต้องรู้ระบบของตัวเองว่า Win rate R R หรือ Drawdown ของเรา มันเท่าไหร่กันแน่ บางคนอาจจะเพิ่มเรื่อง consecutive loss เข้าไป ถ้าเกินกว่านี้แสดงว่ามันผิดปกติของระบบแล้ว เราต้องทบทวนระบบใหม่แล้วนะครับ แต่ขั้นตอนนี้ก็คือการ back test ให้รู้ระบบของตัวเอง หลังจากนั้นเวลาที่เรามีระบบแล้ว back test ผ่านเรียบร้อยแล้ว เราเอาไปเทรดกับไม้เล็กๆ ออเดอร์เล็กๆ อาจจะเป็นแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อไม้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อฝึกวินัย เรายังไม่หวังรวยด้วยเฟสของการทดลองเทรดแบบนี้ และไม่ต้องหวังรวยเลยดีกว่า เพราะถ้าเราแพ้อารมณ์แพ้จิตใจของตัวเองนะ เดี๋ยวระบบเราเละ ตรงนี้ใครจะใช้พอร์ต demo ก็ได้ แต่สิ่งที่ผมแนะนำเพื่อนๆมาตลอดเลย ใส่เงินน้อยๆเข้าไป แล้วเทรดด้วยเงินจริง เพราะตรงนี้มันจะทำให้เราได้รู้จักตัวเอง รู้จักอารมณ์ของตัวเอง เข้าใจตัวเองได้มากขึ้นผ่านเงินจริง บางคนบางทีก็ใส่ demo ใช่ไหม แล้วก็เทรด demo ไป เวลาขาดทุนมันไม่ได้รู้สึกอะไร เราก็รู้ว่ามันเป็นเงินปลอม ทำให้เราไม่จริงจังกับระบบด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นที่ผมแนะนำใส่เงินน้อยๆ แต่ใช้พอร์ตจริงนะครับและขั้นตอนที่ห้านะครับก็คือทำ journal ทุกๆ order หรือบางคนเทรดทีเทรดบ่อยก็ทำเป็นทุกวันก็ได้วันละครั้ง จดวันละครั้ง จดไปไม่ใช่ว่าเข้าออกยังไงอย่างเดียวนะครับ จด risk management ที่ใช้อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างการเทรดเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นตำราอย่างดีในการทำให้เราศึกษาตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเอง พัฒนาระบบของเราขึ้นมาได้ และสุดท้ายถ้าเราเลิกโพยได้นะครับ ชีวิตของเราจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง อันดับแรกเลย เราก็จะเริ่มคิดเองได้ เราจะเริ่มกลัวน้อยลง เพราะว่าเรารู้ว่าระบบของเราเนี่ยมันมี stat รองรับยังไงเนาะ มันจะดอดาวมากน้อยแค่ไหนเรารู้หมด มันจะขาดทุนต่อเนื่องกี่ไม้สูงสุดเราจะรู้หมด เราจะเทรดตามสัญญาณที่มันเกิดขึ้นตามสัญญาณของเราได้อย่างเต็มใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเรารู้ว่าสุดท้ายมันนำทางเราไปสู่อะไรเนาะ อันนี้คือเรื่องแรกที่เราจะได้หลังจากเลิกโพย สอง เราจะมีความรับผิดชอบกับการเทรดของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมเคยบอกเพื่อนๆแล้ว ไม่ว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นในตลาดในการเทรดในการทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องในการเทรดทั้งหมดมันเป็นความรับผิดชอบของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอย่างที่บอกโบรกเกอร์เราเลือกเอง เราจะเติมเงินเท่าไหร่ เราใส่เข้าไปเอง เราจะเทรดไม่เทรดตามเขาเราตัดสินใจเอง ซึ่งถ้าเราเข้าใจตรงนี้ได้ เรามีระบบของตัวเอง เรารับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดได้ เราก็จะเลิกโทษคนอื่น เลิกโทษตลาด เลิกโทษโบรกเกอร์ เพราะการโทษคนอื่น มันทำให้เราไปต่อไม่ได้ ทำให้เราพัฒนาไม่ได้ เพราะเราจะไม่ยอมรับความผิดที่มันเกิดขึ้น ซึ่งตรงนี้มันสร้างให้เราเป็นคนที่mature อยู่ในตลาด เป็นคนที่โตขึ้น มีความรับผิดชอบมากขึ้น ซึ่งเมื่อถึงวันที่เราทำกำไรได้ เราจะมีความภูมิใจกับตัวเราเองอย่างมากๆเลย เพราะมันดีมันก็ดีเพราะเรา ไม่ใช่ดีเพราะโค้ช ไม่ใช่ดีเพราะกูรู และทิ้งท้ายวันนี้นะครับ อยากให้ลองถามตัวเองคำถามเดียวเลย เราเนี่ยกำลังเทรดเพื่อสร้างอาชีพให้ตัวเรา หรือเราแค่เข้ามาสู่ตลาดแล้วฝากชีวิตเอาไว้กับคนอื่น ถ้าคำตอบคือคำตอบแรก เราอยากสร้างอาชีพการเทรดของเราให้มันยั่งยืนให้มันเติบโตแล้ว เลิกเทรดตามโพยนะครับ หันมาสร้างระบบของตัวเอง และหวังว่าเพื่อนๆจะได้ภูมิใจกับตัวเองในวันที่เราสามารถทำกำไรได้อย่างยั่งยืนแล้วเนาะ ฟังแล้วเพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบแนวทางของช่องนะครับ สมัครเป็น Membership ได้แล้ว เรามีระบบ Membership แล้วนะ แล้วก็จะ Super Thanks ก็ขอบพระคุณมากๆเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจ IC Market ลิงก์อยู่ใต้คลิป ถ้าสมัครแล้วทักมาบอกผมเดี๋ยวดึงเข้ากลุ่ม Thank you Video นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ